พุ่งขนาดนี้ข้ามไปเลยเกียร์เจ็ดเลย
เกียร์เจ็ดเลยโอ้โห
<laughs> ข้ามไปเกียร์เจ็ดเลย
แค่ออกตัวแค่ออกตัวใส่เกียร์เจ็ดก็ออกแล้ว
นี่เกียร์เจ็ดแล้วแหละ
โอ้โห
เครื่องนี้ แปดสิบแล้วเนี่ย
แน่นอน แปดสิบแล้วอ่ะ
ครับ
ยังไม่ทันไปไหนแล้วเหยียบขึ้นแปดสิบแล้ว
ครับ นี่นี่คันเร่งไม่ได้อัด อืมทางมันแคบ โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> เร็วเกิ้น
โอ ย นี่อันนี้เจ้าของเจ้าของรถสิบล้อมาเองนะครับขับเอง
โอ้สุดยอด
จะลองซ้ายไหมครับต้องลองซ้ายครับ
ได้ได้
นะฮะ เดี๋ยวระวังรถหน่อยนะครับ
อ่าฮะ
ให้ผมดูไหมครับซ้ายรถครับ
โอ้โหมันโดด แรงขนาดนี้เลย
อ๋อซ้ายครับ
ให้เขามา ที่เขาโกรธ <laughs> โอ้โหมันพุ่งงี้ พุ่งมาก
พุ่งมากเลยครับ
โอเค ตรงนี้เอางี้ได้ตั้งนานแล้ว
เหรอฮะโหรู้งี้มาตั้งนานแล้ว
<laughs> ไม่รู้ ถ้าเทอร์โบไม่พังยังไม่ได้มาหรอก
นี่ดูดูครับ
ก็พอๆกับพิกอัพอ่ะ ถ้าเอาจริงๆนะ
ครับ
พุ่งนะเนี่ย
อย่างนี้สบายเลยครับ
สมบูรณ์ อ๋อโห ไอ้หนูอย่าแหกมาเว้ย
อ่า
ใช้ได้เลย
มีควันมีไหมครับ
ฟันนิดเดียว
นิดเดียว
ฟันมันออกแบบไม่ดำ
ไม่ดำครับ
มันฟันแบบเผาไหม้หมด
ครับ
ฟันของเก่ามันเผาไหม้ไม่หมด นี่ก็แรง
งั้นเราหาที่